สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องยางรองหัวเก๋งกันนะครับ มาดูกันชัดๆเลยนะครับ หน้าที่ของมันและก็ตำแหน่งที่มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งยางรองหัวเก๋งพวกนี้นะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าอะไรชิ้นอื่นหลายๆชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ยางรองหัวเก๋งพวกนี้นี่มันก็จะมีอยู่กับรถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็รวมอยู่ถึงรถพวก เอส ยู วี พี พี วี ทั้งหลายอย่างพวก Fortuner พวก มิว เอ็กซ์ พวกนี้ก็มียางรองหัวเก๋งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีเชสซีแยกก็คือรถอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเชสซีแยกเนี่ยมันก็จะต้องมียางรองหัวเก๋งเหมือนกันนะครับ อย่างคันนี้เป็นตอนครึ่งนะครับ ดีแม็ก ตอนครึ่งก็จะมียางรองหัวเก๋งทั้งหมดหกตัวนะครับอ่าตอนเดียวก็มีหกตัวแล้วก็สี่ประตูนี่บางรุ่นก็มีหกบางรุ่นก็มีแปดนะครับ หน้าที่ของยางรองหัวเก๋งพวกนี้นะครับมันจะทำหน้าที่ซับแรงกระแทกซับแรงปะทะต่างๆซับแรงสั่นสะเทือนที่มาจากช่วงล่างที่มาจากการใช้งานเวลาวิ่งบนถนนที่ไม่ราบเรียบนะครับซับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์พวกนี้นะครับก็จะถูกกรองด้วยยางรองหัวเก๋งพวกนี้ก่อนที่จะขึ้นห้องโดยสารนะครับเพื่อให้ห้องโดยสารเนี่ยมันเงียบลงแล้วก็เพิ่มความนิ่มนวลนะครับแล้วก็ช่วยในการถ่ายเทน้ำหนักเวลารถเข้าโค้งต่างๆนะครับก็คือสำคัญมากนะครับแต่ว่าโดยส่วนมากเจ้าของรถทั้งหลายก็จะไม่ค่อยรู้นะครับว่าอ่ามันมี อะไรชิ้นนี้อยู่ด้วยนะครับซึ่งมีความสำคัญมากไม่แพ้อะไรชิ้นอื่นเลยทีเดียวนะครับซึ่งตำแหน่งของมันที่มันอยู่นะครับยางรองหัวเก๋งพวกนี้มันก็จะอยู่ด้านใต้นะครับมันก็จะมีคานขวางอยู่อย่างตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่นี่ก็อยู่ข้างใต้ท้องของหัวเก๋ง ตำแหน่งที่มันอยู่นี่ก็จะอยู่ตามมุมแบบนี้นะครับซ้ายขวาแล้วก็บริเวณตรงกลางข้างๆซ้ายขวานะครับลักษณะการอยู่ของยางรองหัวเก๋งเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ หนึ่งชุดมันก็จะมีสองตัวนะครับตัวบนแล้วก็ตัวล่างที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือตัวบนนะครับมันก็จะมีตัวล่างอีกทีนึงนะครับนี่แล้วก็ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน นี่อยู่แบบนี้นะครับอ่าด้านล่างก็จะเป็นเชสซีนะครับ โดยส่วนมากนี่ก็จะเหมือนกันทุกยี่ห้อเลยนะครับตำแหน่งที่มันอยู่ อย่างตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็ตรงกลางนะครับยางรองหัวเก๋งตัวกลางซึ่งก็จะอยู่ด้านใต้อ่าเท้าของเรานะครับอยู่ใต้คันเร่งประมาณนั้นแล้วก็ตัวหน้าก็จะอยู่บริเวณซุ้มล้ออยู่บริเวณใต้ไฟหน้าประมาณนี้นะครับอ่า แล้วก็นี่คือลักษณะตอนที่มันอยู่นะครับตอนที่ยกหัวเก๋งใส่แล้วนะครับมันก็อยู่แบบนี้นะครับนี่มันก็จะวางอยู่อย่างเงี้ยนี่ก็คือวันนี้นี่อาอาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปก็คืออยากให้ดูกันชัดๆนะครับว่าลักษณะที่มันอยู่เนี่ยอยู่ประมาณไหนนะครับ ยางรองหัวเก๋งเนี่ยถ้าเทียบขนาดตัวแล้วก็ภาระที่มันแบกรับนี่ก็ถือว่าสาหัสกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ายางรองหัวเก๋งนี่ตัวมันเล็กมากนะครับแล้วก็ต้องมาแบกรับภาระแบกรับน้ำหนักหัวเก๋งแล้วก็รวมผู้โดยสารนี่ก็หลายร้อยกิโลนะครับทำให้มันทรุดตัวง่ายแล้วก็สึกหรอเร็วนะครับยิ่งถ้าใช้ในพื้นที่ถนนที่ไม่ค่อยราบเรียบนะครับก็จะทำให้มีการสึกหรอเร็วแล้วก็ทรุดตัวง่ายยิ่งขึ้นนะครับซึ่งยางรองหัวเก๋งพวกนี้นี่ก็จะต้องมีการดูแลบ้างนะครับหลายๆท่านนี่จะไม่ค่อยรู้นะครับว่ารถเนี่ยมันมีอะไรชิ้นนี้ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ลองดูคันนี้นะครับนี่ของใหม่กับของเก่าเห็นไหมครับของใหม่นี่ยังสูงอยู่เลย ส่วนของเก่านี่ เบนแล้วนะเบนแล้วเริ่มทรุดตัวลงมาเยอะมากนะครับนี่ที่ผมถืออยู่ก็คือของใหม่นะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับส่วนของเก่านะครับเห็นไหมครับของเก่านี่ทรุดตัวลงไปเยอะ ซึ่งเมื่อมันทรุดตัวเยอะเนี่ยทำให้เชสซีกับหัวเก๋งเนี่ยมันก็จะมาอยู่ใกล้กันนะครับนี่ใกล้กันแค่นิดเดียวนะครับอย่างไขควงเนี่ยไขควงนี่ความหนาประมาณหกมิลเองนะครับ แล้วก็เนี่ยลองดูนะครับห่างกันประมาณหกมิลเจ็ดมิลแบบนี้ซึ่งเมื่อมีการใช้งานรถมีการวิ่งในถนนที่ไม่ค่อยราบเรียบเนี่ยหัวเก๋งกับเชสซีเนี่ยอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับเวลามันไปใช้งานทำให้มีเสียงดังได้นะครับแล้วก็ลองดูนะครับนี่ตำแหน่งของเขาที่เขาอยู่เมื่ออยู่ในสภาพปกตินะครับนี่ผมก็ก้มลงมาถ่ายให้ดูนะครับด้านหลังนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณใต้เข็บด้านหลังนะครับอ่าอยู่ประมาณนี้แล้วก็นี่คือของเก่าทั้งหลายนะครับที่ลูกค้ามาเปลี่ยนซึ่งผมเคยลงคลิปเกี่ยวกับยางรองหัวเก๋งพวกนี้ไปบ้างแล้วนะครับ ให้ลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลมากก็เข้ามาเปลี่ยนกันเยอะนะครับอย่างที่เห็นนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับผมขอไว้ขอลูกค้าไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ายางรองหัวเก๋งพวกนี้มีความสำคัญนะครับแล้วก็ทำให้หลายๆท่านนี่หลงทางกันมาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ายางรองหัวเก๋งพวกนี้เมื่อเราใช้งานไปมันก็จะมีการทรุดตัวนะครับมันมีความแข็งกระด้างนะครับทำให้หลายๆท่านเนี่ยก็ หลงทางหลงทางอย่างไรนะครับก็คือเมื่อไปปรึกษาช่างไปปรึกษาตามร้านต่างๆนะครับว่ารถไม่นิ่มนะครับ สิ่งแรกนะครับสิ่งแรกที่เขาจะนึกถึงก็คือโช้คนะครับโดยส่วนมากเลยนะครับที่ผมลองสอบถามกันดูสอบถามลูกค้าทั้งหลายนะครับเขาก็จะ ตอบมาเหมือนกันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะครับก็คือจะนึกถึงโช้คเป็นอันดับแรกเลยว่าเปลี่ยนโช้คมาหรือยังนะครับโช้คเดิมหรือเปล่าโช้คเยี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับเขาจะไม่นึกถึงยางรองหัวเก๋งพวกนี้เลยนะครับยางรองหัวเก๋งพวกนี้ก็จะมาเติมเต็มนะครับให้รถของท่านนี่กลับมาในสภาพที่นิ่มนวลนะครับใช้งานได้ปกติได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นถืออยู่ตัวนี้ก็คือของ Revo นะครับของ Revo ก็จะเน้นไปเรื่องความทนทานเน้นอายุการใช้งานนะครับตัวก็จะใหญ่หน่อยนะครับของ D-Max นี่ก็จะเยอะนะครับเวลาเปลี่ยนนี่ของ D-Max ก็จะทรุดตัวเร็วสุดนะครับเพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องความนิ่มนิดนึงทำให้ยางรองหัวเก๋งพวกนี้ก็จะสึกเร็วนะครับแล้วก็การเปลี่ยนนี่ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นของแท้นะครับลองสังเกตดูนะครับนี่ชุดยางหัวเก๋งก็ก็จะมีบูทมาให้ด้วยนะครับแล้วก็บูทถ้าเป็นของเทียมซ้ายมือนี่ของของเทียมนะครับซ้ายมือทำให้อ่าความแข็งแรงลดน้อยลงนะครับเพราะว่าบูทของเทียมเนี่ยมันจะบางกว่าของแท้เยอะมากนะครับมันส่งผลถึงความแข็งแรงแน่นอนนะครับแล้วก็ยางรองหัวเก๋งของเทียมนี่ก็จะแข็งนะครับไม่นิ่มนะครับไม่นิ่มเหมือนของแท้เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นของแท้ยกชุดเลยนะครับอ่าลองสังเกตดูนะครับนี่ซ้ายมือเป็นของใหม่นะครับเห็นไหมครับนี่นี่คือตัวล่างนะครับตัวล่างก็ตัวล่างก็ทรุดเหมือนกันนะครับเมื่อมันเจอสภาพอากาศ ที่แท้จริงนะครับเจอการใช้งานที่แท้จริงเนี่ยก็ทำให้มันทรุดตัวได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับอันนี้ก็คือตัวล่างมันจะแข็งนะครับเห็นไหมครับยางเนี่ยเมื่อมันมีการใช้งานยางพวกนี้ก็จะแข็งมากนะครับ เห็นไหมครับนี่แข็งมากและลองสังเกตซ้ายมือที่ผมถือตัวดำเนี่ยเห็นไหมครับนิ่มมากเลยนะครับนี่คือของแท้และก็เป็นของใหม่นะครับมันก็จะนิ่มนะครับอ่านี่คือชัดๆเลยนะครับเห็นชัดๆเลยว่ามันนิ่มมากนะครับ และก็ของ อันนี้ก็คือของแท้นะครับที่เก่าเนี่ยก็คือของแท้แต่ว่ามันผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วนะครับทำให้พวกบูชต่างๆเนี่ยมันเกิดสนิมแล้วก็ยางเนี่ยมันแข็งมันสึกมันทรุดตัวนะครับนี่ภายในก็จะเป็นสนิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ผมก็จะเอาบูชออกมาให้ดูนะครับนี่ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนเลยไม่มีการดูแลนะครับซึ่งมันจะขาดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ เมื่อมีอายุครบการใช้งานประมาณห้าปีก็จะมีอาการบ้างแล้วนะครับแต่ว่าโดยส่วนมากเจ้าของรถก็จะไม่ค่อยทราบเพราะว่าจะชินอยู่กับอาการลักษณะเดิมๆนะครับเพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขับรถคันอื่นแต่จะขับของตัวเองอยู่ตลอดทำให้เราชินอยู่กับลักษณะอาการนั้นๆนะครับทำให้ไม่รู้ว่าอาการที่เปลี่ยนไปลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับนี่ลองสังเกตดูนะครับนี่คือของที่ใช้งานมาแล้วมันจะแข็งที่เขาเรียกว่ายางตายยางตายก็คือประมาณนี้นะครับและก็นี่คือของแท้ของใหม่เลยนะครับความนิ่มนวลนี่ต่างกันเยอะนะครับ คือบางตัวนะครับนี่เมื่อยางมันแข็งมันไม่สามารถยืดหยุ่นได้เวลารถตกหลุมกระแทกแรงๆก็จะแตกออกแบบนี้นะครับนี่ มันก็จะแตกฉีกขาดแบบนี้นะครับเมื่อมีการกระแทกเพราะฉะนั้นนะครับก็จะต้องดูแลกันบ้างนะครับคลิปนี้ก็เพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับหลายๆท่านที่ใช้งานรถกระบะนะครับรถพวก เอส ยู วี ทั้งหลายนะครับก็อย่าลืมนะครับว่ามันมีอะไรชิ้นนี้ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาเติมเต็มความนิ่มนวลนะครับเติมเต็มให้กับรถของเราเวลาเราใช้งานนะครับ ที่สึกเร็วสุดนะครับทรุดตัวเร็วสุดก็คือ ดี-Max นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนเองนะครับ ดี-Max รุ่นแรกๆนี่ก็ให้ระวังนิดนึงเพราะว่าน็อตของเขาขึ้นสนิมง่ายแล้วก็มีโอกาสที่จะขาดติดด้านในง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องน็อตขาดนะครับสำหรับ ดี-Max รุ่นแรกๆแต่ถ้าเป็น ดี-Max รุ่น สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนี่ก็ต้องให้แนะนำเป็นช่างนะครับผมแนะนำให้เป็นช่างเปลี่ยนเพราะว่ายางรองหัวเก๋งเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นยี่ห้ออื่นๆก็เหมือนกันนะครับก็ควรจะเป็นช่างเพราะว่ายางรองหัวเก๋งเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้า ดี-Max ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ลงมาก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ก็อันที่ผมถืออยู่นี่เป็นตัว All New D-Max ตัวแรกนะครับอันนี้ผมจำได้อ่าคันนี้ก็สึกหรอเยอะนะครับนี่ลองดูนะครับอ่าบูทต่างๆนี่หลวมแล้วก็สึกหรอแบบนี้นะครับทำให้มันโยกได้นะครับนี่มันโยกแบบนี้เยอะมากนะครับแล้วก็เมื่อเราใช้งานเราขับรถตกหลุมลงหลุมเข้าโค้งต่างๆทำให้หัวเก๋งเนี่ยที่เรานั่งอยู่ห้องโดยสารเนี่ยมันก็จะโยกโคลนกว่าปกตินะครับมันโยกได้มากกว่าปกติมันสั่นได้มากกว่าปกตินะครับนี่นะครับการทรุดตัวเห็นไหมครับตัวล่างก็ทรุดได้เยอะเหมือนกันนะครับลองสังเกตดูอ่าร่องนะครับนี่ร่องตัวนี้เห็นไหมครับอ่าของใหม่ยังกว้างอยู่เลยนะครับแต่ของเก่าเนี่ยแบนแล้วนะครับอ่าลองสังเกตดูนะครับ แล้วก็ใครที่ใช้รถกระบะก็สังเกตกันเอาเองนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ มันไม่ได้ว่ารถ ห้า ปีแล้วจะต้องเป็นทุกคันนะครับ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับสภาพถนนต่างๆนะครับผม นี่ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆความรู้ต่างๆจากเด็กอูนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากครับ